บริษัท People Media จำกัด สร้างสรรค์สื่อคุณภาพเพื่อคนทุกวัย
เสนอ รายการมหกรรมชี้ช่องรวย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแหมวันนี้มาพร้อมกับสีสันสดใสในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์เลยนะครับพบกับมหกรรมชี้ช่องรวยนะครับวันนี้ฉลองเทศกาลปีใหม่ของไทยนะครับก็ทีมงานมหกรรมชี้ช่องรวยนะครับขออวยพรให้คุณผู้ชมพบกับความสุขนะครับแล้วก็ความร่ำรวยนะครับตลอดปีใหม่นับจากนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับและเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมสิริไพศาลแสงไทยทวีบุญจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวของการเจาะลึกธุรกิจ เอส เอ็ม อี และแฟรนไชส์ที่บอกว่าแหมยกนิ้วให้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้แต่ละธุรกิจของเราหยิบมาฝากกันอยากจะรู้วันนี้ไฮไลท์ของเรามีอะไรน่าสนใจกันบ้างอดใจรอสักครู่เดียวตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ครับ
ช่วงจับประเด็น
สนับสนุนโดย Arrow วาโก้ Lacoste L Essence บี เอส ซี
แม่คุณผู้ชมครับในช่วงจับประเด็นในช่วงนี้นะครับช่วงเวลาสำคัญนะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมครับเดินทางไปไหนใครหลายๆคนก็ต้องคิดถึงเรื่องราวของความปลอดภัยในการเดินทางไปเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ทั้งไปแล้วก็กลับนะครับแต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้นนะครับตลอดระยะเวลาที่เวลาเราขับรถเดินทางไปไหนความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งวันนี้ในช่วงจับประเด็นก็เลยมีธุรกิจที่น่าสนใจจากศรีกรุงโบรกเกอร์ประกันภัยรถยนต์นะครับที่สามารถที่จะสร้างโอกาสต่อยอดสร้างรายได้กันได้ลงทุนง่ายๆเพียงแค่หลักร้อยนะฮะหลายคนบอกว่าอุ้ยหลักร้อยเป็นไปได้หรือเกิดขึ้นจริงแล้วกับศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วนะครับหลายต่อหลายท่านที่ประสบความสำเร็จกับศรีกรุงโบรกเกอร์นั่นเองครับธุรกิจนี้บริหารโดยคุณอรวรรณธรรมาวุฒิกุลเจ้าของธุรกิจจาก ดับเบิลยู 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 นะครับฟรีประกัน ดอท คอม ครับง่ายๆนะครับผู้ชมครับขั้นตอนในการทำธุรกิจร่วมกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับสามารถสมัครสมาชิกนะครับผ่านทางเว็บไซต์กันได้และที่สำคัญเพียงคุณผู้ชมมีเครื่องมือง่ายๆคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรับส่งอีเมลได้มีไลน์ได้แล้วก็สามารถรับส่งข้อความผ่าน Facebook ง่ายๆแบบนี้ก็มีธุรกิจของตัวเองได้แล้วล่ะครับนอกเหนือจากนี้เพียงแค่มีอุปกรณ์เครื่องแฟกซ์ปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ก็จบแล้วล่ะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าไม่ได้จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมายเลยนะครับถ้าหากว่ามีครบทุกอย่างแล้วลูกค้านั้นกลุ่มเป้าหมายรออยู่ข้างหน้าแล้วล่ะครับลักษณะของธุรกิจที่น่าสนใจกับศรีกรุงโบรกเกอร์เริ่มต้นเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้กำลังขยายสาขาไปไกลแล้วทั่วไทยนะครับมี บริษัทที่มาร่วมธุรกิจไม่น้อยกว่า สามสิบ บริษัททั้งวิริยะสินมั่นคงนะฮะรวมไปถึงกรุงเทพอาคเนย์เอเชียด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ครบพร้อมสรรพกับบริษัทประกันภัยชื่อดัง ระดับแนวหน้าของเมืองไทยที่วันนี้มีให้คุณผู้ชมได้เลือกในการทำธุรกิจแล้วล่ะครับขั้นตอนในการที่จะสร้างธุรกิจร่วมกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์ง่ายๆนะครับเขามีพันธมิตรอยู่แล้ว สามสิบ บริษัทนะครับสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์เสียค่าสมาชิกเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งสำเนาหลักฐานค่าสมัครแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับนอกเหนือจากนี้จะมีส่วนลดค่าสมาชิกนะครับสำหรับผู้ชมที่สามารถติดต่อนำลูกค้ามาร่วมในการทำประกันภัยรถยนต์ได้ และแน่นอนความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าลูกค้านั้นรออยู่ข้างหน้าแน่นอนแล้วนะครับผู้ชมที่สนใจวันนี้นะฮะก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับศูนย์ แปด เก้านะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด นะครับต้องบอกกันเอาไว้กาดอกจันตัวใหญ่ๆว่าธุรกิจจากศรีกรุงโบรกเกอร์นั้นเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้หลักแสนจริงนะครับแล้วก็ลงทุนได้แบบไม่ได้ยุ่งยากด้วยเพราะว่ารถทุกคันนั้นกฎหมายบังคับเอาไว้นะครับว่าต้องทำประกันพรบทุกคันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องที่จะไปขวนขวายหาลูกค้ากว้างไกลจนกระทั่งแหมบอกว่าเหนื่อยในการทำธุรกิจเลยนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยรออยู่แน่นอนแล้วแหละครับและทั้งหมดก็คือช่วงเวลาจับประเด็นในช่วงนี้กับศรีกรุงโบรกเกอร์ครับพักกันสักครู่อีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันต่อครับ